มันก็คือเหมือนอดีตชาติของคุณนะแต่ว่าคุณยังไม่ตายคุณยังมีประวัติความเป็นมาของคุณอยู่เป็นร่องรอย นะซึ่งไอ้ร่องรอยเนี้ยมันก็เป็นร่องรอยที่แบบมันลบไม่ได้
ชัวร์ก่อนแชร์ PODCAST ชุด The Cyber Mindset สร้าง Mindset ใหม่ให้ห่างภัยบนโลกไซเบอร์ สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่ชัวร์ก่อนแชร์ PODCAST ในซีรีส์ The Cyber Mindset กับอาจารย์ปริญญา หอมเอนกครับ วันนี้เราจะพูดคุยกันต่อเนื่องนะครับ ถึงบทที่ 1 ของหนังสือที่ชื่อว่า The Cyber Mindset นะครับ ซึ่งในนี้มีถึง 8 บทย่อยด้วยกันนะครับ วันนี้เรามาถึงบทที่ 6 ที่เกี่ยวกับเรื่อง Digital Footprint นะครับ แค่ชื่อก็น่าสนใจแล้วนะฮะ ต้อนรับอาจารย์ปริญญา หอมเอนก ผู้เชี่ยวชาญความปลอดภัยไซเบอร์ครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับคุณโยครับสวัสดีครับคุณฟังครับ
ครับ ก็เราคุยกันมาต่อเนื่องหลายเรื่องในหลายแง่มุมเพื่อให้เป็นเหมือนการปูทางปูความเข้าใจนะครับ ที่เกี่ยวกับไซเบอร์ทั้งหมดเลยตั้งแต่ความหมายของไซเบอร์ไปจนถึงภัยคุกคามในด้านต่างๆ แต่วันนี้จะเป็นอีกมุมหนึ่งบ้างนะ เป็นมุมที่มองว่า Digital Footprint ของเรานี่เป็นยังไง มีความสำคัญอย่างไร แล้วก็ที่ผ่านมาเราทำอะไรที่ควรจะต้องปรับปรุงแก้ไขบ้างหรือไม่อย่างไรนะครับ เรียนเชิญอาจารย์ครับ
ครับเราคงเคยได้ยินเรื่องไอ้ Digital Footprint มากันระยะหนึ่งแล้วนะ
ครับ
ก็มีบทความเป็นภาษาไทยอยู่ในเน็ตเยอะเลย เช่นอดีตคุณไม่เคยจางหายจากโลกดิจิตอล หรือว่าคำว่าร่องรอยทางดิจิตอลหรือว่าทำไม Footprint ถึงมีอิทธิพลต่อแบรนด์ต่อบริษัทรวมไปถึงการคัดเลือกพนักงานเข้าทำงานด้วย
ครับ
มันก็คือเหมือนอดีตชาติของคุณนะแต่ว่าคุณยังไม่ตายคุณยังมีประวัติความเป็นมาของคุณอยู่เป็นร่องรอย นะซึ่งไอ้ร่องรอยเนี้ยมันก็เป็นร่องรอยที่แบบมันลบไม่ได้นะถ้าว่ารอยเท้าคนนะไปเดินทะเลรอยเท้าผืนทรายมันก็ขึ้นมามันก็ ร่องรอยมันก็หายไปใช่ไหม
ครับ
แต่ไอ้ร่องรอยนี่มันต่าง ร่องรอยนี่มันเหมือนร่องรอยที่เดินแล้วมันก็ไปเดินที่ไอ้นั่นน่ะ Hall of Fame ของฮอลลีวูดอะเคยเห็นไหม ที่พวกดารามันไป เอามือไปนาบเอาเท้าไปนาบแล้วก็
รอยถาวร
ดาราตายไปแล้วรอยเท้าก็ยังอยู่อย่างนั้นนะมันจะอยู่ตลอดไป
ครับ
นะถ้าทางพุทธเวลาผมบรรยายผมก็จะอ้างเป็นบัญชีกรรม
<chuckles> ครับ
<laughs> นะบัญชีกรรมหมายว่าถ้าทำกรรมดีไว้ไอ้รอยดีก็อยู่นะ ทำกรรมชั่วกรรมชั่วมันก็อยู่อะไรเงี้ยแล้วก็ยกไปถึงเรื่องอะไรนะแก้กรรมหนีกรรมอะไรเงี้ย นะอันนี้มันก็แก้ยากเพราะว่ามันเข้าไปลบไม่ได้เหมือนแบบเคยทำไม่ดีไว้แล้วจะมาบอกว่าไม่เคยทำอย่างเงี้ยมันก็ยาก
ครับ
แล้วข้อมูลเนี่ยมันก็อยู่ในแพลตฟอร์ม ต้องมองว่า footprint เนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ตัวเรานะ
ครับ
มาอยู่ในแพลตฟอร์มซึ่งเราไม่มีอธิปไตยไซเบอร์เราเคยนำเสนอเรื่องนี้มาหลายครั้งละ
ครับ
Cyber Sovereignty ก็คือเราจะแบบอีเมลไปหาเขาบอกว่าช่วยออกให้หน่อยอย่างเงี้ยก็ไม่ได้นะแล้ว footprint บางอย่างเนี่ยเป็น footprint ที่เราไม่ได้สร้างด้วยนะ
ครับ
footprint ที่ AI หรือระบบมันสร้างให้เราก็มี
อืม
อย่างเช่นวันก่อนมีเพื่อนเป็นนักข่าวคนหนึ่งก็บอกว่า ทำไมวันเกิดเขาต้องไปอยู่ในเนี่ยเข้า Google แล้วก็เจอ ประวัติเขาพร้อมวันเดือนปีเกิดอะไรเงี้ย
อืม
ผมก็ลองให้เขาลองไป search นักข่าวดังๆในอเมริกาในยุโรปดู เชื่อไหมเหมือนกันหมดเลยมี footprint ให้เรียบร้อยเลยเกิดวันเดือนปีเกิดอะไรคือเขาจะมองว่าเป็นบุคคลสาธารณะก็ได้
ครับ
อันนี้ไม่ใช่วิกิพีเดียนะคือนี่มันคือมัน Google มันสร้างขึ้นมาเลย
อืม
อย่างเงี้ยเราคงไม่ได้ไปสร้าง footprint เราว่าเราเกิดวันที่เท่าไหร่ในอินเทอร์เน็ตใช่ไหม
ครับ
แต่มันรู้กันแล้วกันล่ะ
อืม
ที่นรกกว่านั้นคือเอาออกไม่ได้ด้วย ซึ่งมันก็จะมีแบบฟอร์มของ Google อยู่ว่าถ้าจะเอาออกก็จะต้องทำยังไง ทำ petition ไปทำอะไรไปว่าช่วยออกให้หน่อยอะไรเงี้ยอันนี้ก็ยังไม่ได้ติดตามต่อว่าตกลงเขาออกได้เปล่านะแต่เลยบอกว่านี่ก็เป็นปัญหาที่เขาก็อดเสียเวียนเกล้ากับสิ่งเหล่านี้ว่าเอ๊ะทำไมมัน
อืม
อยู่ๆมันก็โผล่ขึ้นมาคราวนี้กลับมาเรื่อง footprint ที่เราเป็นคนสร้างบ้าง
ครับ
นะ ตอนนี้เราเป็นคนที่สร้างคอนเทนต์ด้วยตัวเราเอง เราไม่ได้เป็นคนเสพคอนเทนต์เหมือนสมัยเว็บ 2.0
อืม
นะสมัยเว็บ 2.0 เว็บ 1.0 เนี่ยเราก็เข้าเว็บไปอ่านข่าวใช่ไหมไปดูนู่นดูนี่เราเป็นคนเสพอย่างเดียวเลย เหมือนเราเข้าไปดูหนังในโรงหนังแล้วเราก็เป็นแค่ผู้ชมใช่ป่ะ
ครับ
คนทำหนังเขาก็เปิดหนังมาแล้วก็กินป๊อปคอร์นนั่งดูหนังไปแต่ตอนนี้มันเหมือนกับว่าหนังเนี้ยเราเป็นผู้แสดงเอง
อืม
เราเลยมีความศัพท์ใหม่ขึ้นมาเรียกว่า prosumer
อืม
ก็คือนั่น consumer ด้วย
ครับ
แล้วก็ producer ด้วย การใช้งานโซเชียลมีเดียหรือการใช้งานพวกระบบออนไลน์ต่างๆตอนนี้ มันจะกลายเป็น two way แล้วแบบนี้ละไม่ใช่ว่าเราไปเสพอย่างเดียวแต่ว่าเราเป็นผู้ผลิตคอนเทนต์ด้วย ไม่ว่าจะโพสต์ Facebook ทวีต Twitter โพสต์ Instagram นะรวมทั้งการส่งอีเมลอะไรต่างๆเนี่ยเราเป็นผู้ generate ข้อมูลขึ้นมาเท่านั้นเลย
อืม
นะแม้กระทั่งการอัปโหลด YouTube เคยคุยเล่นๆกับนักเรียนว่า ถ้าเกิดพรุ่งนี้ทุกคนทั้งโลกนะตกลงกันหมดเลยนะจะไม่โพสต์ Facebook ไม่อัพ YouTube ไม่ทวีตอะไรเลยเนี่ยบริษัทเหล่านี้ก็อยู่ไม่ได้นะ
อืม
เพราะเขามีแต่แพลตฟอร์มเขาไม่มีคอนเทนต์อะไรเลยถูกไหม
ครับ
จริงไหมจริงไหม
อืมใช่ครับ
อันนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากใช่ไหม แปลว่า footprint เราเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราเป็นคนทำกรรมใดไว้เราก็สร้างขึ้นมาเอง
อืม
แต่นี่เราทำไมต้องไปสร้างคอนเทนต์ให้เขามาเก็บเอาไปทำประโยชน์ด้วยล่ะ เพราะอะไร มันน่าแปลกใช่ไหม
อืม
อย่างเสาร์อาทิตย์เนี่ยอาจจะตั้งใจว่าจะบางคนจะดีท็อกซ์นะทำดีท็อกซ์คือไม่กินนู่นไม่กินนี่
ครับ
ลองทำ digital detox ไหมครับว่าเราไม่จับเลยนะ ไม่จับมือถือเลยตั้งแต่คืนวันศุกร์อย่างเงี้ย สักวันเสาร์นี่ก็ไม่ได้ละร้อนรนละ
อืม
ต้องไปจับมือถือมาก็จับไปจับมาก็โพส something อะไรเงี้ย
ครับ
เพราะเราคาดหวังว่าจะมีคนดูอยู่ถ้าเราโพสไปมันก็ต้องมีคนมาดูใช่ไหม
อืม
มาลงมาไลค์อะไรเงี้ยถ้ามีแฟนคลับอยู่เงี้ย
อืม
ซึ่งตรงนั้นน่ะมันก็สนุกสนานดีแล้วก็ มีสังคมของเราใช่ไหม
ครับ
อยู่ในโลกโซเชียลแต่ว่าหลายคนไม่รู้ว่านั่นน่ะคือการสร้าง Digital Footprint คือสร้างร่องรอยทางดิจิตอลไว้แล้วก็เราบอกเราโพสให้เพื่อนเราดูไงจริงๆเพื่อนเรามันก็มีเพื่อนของเพื่อนป่ะเพื่อนของเพื่อนก็มากดไลค์อะไรมันก็เห็นต่อๆกันไป
อืม
บางคนก็ capture screen เอาไปส่งต่ออีก
ครับ
ในไลน์กลุ่มบางที capture ไลน์กลุ่มไปโผล่เฟซ capture เฟซทวิตไปโผล่ไลน์อะไรเงี้ยคือมัน ไหลของมันไปเรื่อยๆอ่ะ
ตอนที่เขาส่งต่อๆกันไปเนี่ย
แล้วก็
เราไม่รู้นะฮะแล้วเขาก็ส่งต่อๆกันไปแต่สุดท้ายคนรับผิดชอบเนี่ยกลายเป็นเรา
ใช่ กลายเป็นเราเพราะมันเป็นรูปเราไง
ที่เป็นคนโพสต์ เออ
มันเป็นรูปเรามันเหมือนสมัยก่อน think before you speak
ครับ
คิดก่อนพูดใช่ไหมเราได้ยินคนโบราณก็พูดกันบอกว่า จะพูดจะจาอะไรปากเป็นเอกเลขเป็นโทอะไรเงี้ยให้คิดก่อนพูดเดี๋ยวนี้มันต้อง think before you post ใช่ไหม
ครับ
คือคิดก่อนที่เราจะโพสอะไรเพราะว่าโพสนั้นจะกลายเป็น digital footprint ของเราไปตลอดกาลนานเทินคือเรา ลบทิ้งแล้วไม่ว่าจะ AI หรือคนก็สามารถจะเอาไปเก็บไว้ได้ตลอดไป เพราะฉะนั้นหลายคนติดคุกติดตารางเสียผู้เสียคนไปว่ามีคน capture post ไว้
ครับ
มันก็จะไปล้างกับสิ่งที่เขาพูดไม่ได้เขาบอกว่าเขาไม่ได้ทำอย่างเงี้ยแต่มีคนไปค้นเจอว่าเขาเคยทำเมื่อวันนั้นวันนี้ มันก็เป็น footprint ที่ถูกสร้างขึ้นมาแล้ว
อืม
ถ้า footprint ที่ดีมันก็แล้วไปใช่ไหม
ครับ
คนที่จะสะสมชื่อเสียงไปเรื่อยๆใช่ไหม แต่ footprint ที่ไม่ดีเนี่ย แม้กระทั่งเปลี่ยนเป็นคนดีแล้ว หรือนักธุรกิจที่เคยล้มละลายเปลี่ยนมาเป็นสำเร็จแล้วไอ้ที่เขาเคยล้มละลายมันก็ยังอยู่
อืม
ไอ้ที่เขาทำเหมือนคนแบบที่บอกว่าคนประวัติไม่ดีอ่ะ
ครับ
มันก็ไม่มีใครอยากจะประวัติไม่ดี แต่ว่ามันทำไปแล้ว
อืม
นะแต่ที่มันน่าเจ็บใจคือเราเป็นคนทำเอง
อืม
เพราะเราแบบตอนที่เรายังเด็กอยู่หรือเรายังไม่รู้เรื่องนี้ เราก็ใส่เต็มที่ พอเราเริ่มโตขึ้นมาเริ่มศึกษาเรื่องนี้เรารู้ว่าโอ้โห โลกมันน่ากลัวนะ footprint เรามัน ในโลกดิจิตอลเนี่ยมันถูกเก็บไว้หมดเลยมันมี someone somebody มาเก็บไว้หมดเลยอย่าว่าแต่เพื่อนเราที่
ครับ
capture screen เลย พวก AI พวกระบบต่างๆมันก็ดูดข้อมูลเราไว้
อืม
ตรงนี้ถ้าเรารู้เนี่ยเราก็จะ think before you post ละนะแล้วก็เขาบอกว่าอะไรนะปลาหมอตายทั้งปากหรือว่า you are what you eat คุณกินยังไงคุณก็เป็นอย่างนั้น
ครับ
เดี๋ยวนี้มันกลายเป็น you are what you post
อืม
นะก็คือว่าเวลาใครโพสอะไรยังไงเนี่ยมันจะแสดงความคิดข้างในออกมา
อืม
แสดงค่านิยมแสดงทัศนคติแสดงความคิดความอ่านออกมา
อืม
คนนี้เป็นคนแรงนะคนนี้เป็นคนที่ take side ด้านนั้นด้านนี้ทั้งด้านเศรษฐกิจสังคมการเมืองอะไรต่างๆก็จะทำให้เราพอรู้ว่าคนนี้เขามีแนวความคิดยังไง นะในเมืองนอกอาจจะมีกลุ่มที่เป็น liberal นะแล้วก็อาจจะมีกลุ่มที่เป็น conservative มันก็จะทำให้รู้ว่าเป็นยังไงแล้วก็จะไปต่อถึงเรื่อง echo chamber ไปอยู่รวมกลุ่มอะไรกันไปทุกอย่างเนี่ยรากเหง้ามาจาก footprint หมดเลย
อืม
เพราะฉะนั้นวันนี้เราจึงจะต้องนำเรื่องที่มันเป็นพื้นฐานสำคัญมาคุยกันว่า action อะไรที่เราทำในอินเทอร์เน็ตเนี่ยไม่ว่าจะเป็น social platform อันนี้รวมไปถึงการเข้าเว็บการ search รวมถึงการส่งอีเมลด้วยนะมันจะถูกบันทึกไว้หมดเลย
อืม
ไม่ใช่แค่บันทึกแค่ content นะ บันทึกพฤติกรรมด้วย
อืม
บางทีไม่ได้สร้าง content อะไรเลยแต่ว่าไปเข้านู่นเข้านี่เข้านั่นมันก็พฤติกรรมมันก็ ถูกบันทึกไว้ว่ากระโดดไปนั่นกระโดดไปนี่ไม่ได้สร้างอะไรไปคลิกนู่นคลิกนี่ไม่เอาหมดเลย อันนี้คือสิ่งที่อยากจะเตือนพวกเราทุกคนว่า มันมาแนวนี้นะ
ครับโอ้ตอนนี้คือเราได้มองเห็นภาพอาจารย์ได้ฉายภาพให้เห็นนะครับว่ามีทั้งสิ่งที่มันเป็นร่องรอยของเราบนอินเทอร์เน็ตมีทั้งสิ่งที่เราไม่ได้ทำอะไรเลยนะมีคนอื่นทำให้เราอันนั้นก็ควบคุมค่อนข้างจะยากแล้วก็ยุ่งยากหน่อยนึงนะฮะแต่ว่าสิ่งที่ควบคุมป้องกันได้เลยเนี่ยคือสิ่งที่เป็นร่องรอยทางอินเทอร์เน็ตร่องรอยทางดิจิทัลที่เราสร้างด้วยตัวเราเองนะครับแล้วก็สิ่งที่เราสร้างด้วยตัวเราเองเนี่ยบางทีถ้ามันเป็นเรื่องดีๆมันก็ดีนะฮะแต่ถ้ามันเป็นเรื่องที่มันน่าอายที่เราจะเสียใจในอนาคตเราจะเสียใจย้อนกลับมาไม่น่าทำเลยแบบนี้นะครับมันก็กลายเป็นว่าการจัดการก็ยากขึ้นผมจะนึกภาพไปถึงเวลาที่อาจจะมีการสัมภาษณ์รายการสัมภาษณ์ดาราสัมภาษณ์นางงามนะฮะแล้วก็อาจจะคุยกันว่า เรื่องน่าอายในวัยเด็กนะฮะมีบางทีสมัยจะมีรายการที่ชอบถามเรื่องน่าอายในวัยเด็กแล้วก็คนที่มาเล่าเนี่ยก็อาจจะเลือกเรื่องที่พอจะเล่าได้บ้างอาจจะขำๆบ้างมาเล่าให้ฟัง ปัจจุบันหรือในอนาคตนะฮะผมคิดว่าไอ้เรื่องน่าอายในวัยเด็กนี่บางทีเราไม่อยากจะเล่าเนี่ยบางทีมันก็ผุดกลับขึ้นมาหาเรานะฮะ <laughs> ตัวโซเชียลอะไรพวกนี้บางทีมันอาจจะแนะนำขึ้นมาอยู่ๆใครไม่รู้ไปเจอเสร็จแล้วก็เอามาเปิดเผยนะครับถ้ามันเป็นเรื่องที่น่าอายในวัยเด็กอัน เนื่องจากที่เราไปโพสต์หรือไปทำอะไรผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับแล้วก็โอ้มันเยอะแยะไปหมดเลยนะทั้งใน รูปแบบตัวอักษรเนี่ย Twitter นี่ก็ชัดเจนนะฮะรูปแบบภาพถ่ายภาพนิ่งบางทีมีอยู่ใน Facebook Gallery เดี๋ยวนี้ถ้าเป็นรูปแบบวิดีโอแบบใน TikTok อย่างนี้นะฮะโอ้เยอะมากมีทุกรูปแบบเลยนะฮะที่มันเป็นเหมือน Digital Footprint สารพัดแบบเลย
ใช่ครับ
แล้วเราจะต้องยังไงฮะจัดการยังไงครับห้ามโพสต์อย่างนี้เหรอครับ คิดก่อนแต่ว่า
โอ้ไม่ถึงขนาดนั้นนะฮะ
ครับ
คือเราต้องมองก่อนว่า Digital Footprint เนี่ยมันมีทั้งสองแบบ
ครับ
มันมี Digital Footprint ที่มัน Active กับ Passive
อืม
นะเราเอาทฤษฎีก่อนไหม
ครับ
นะคือถ้า Active เนี่ยเราตั้งใจของเราเองเลยเราแชร์เราโพสต์เราทวีตอะไรเงี้ยโดยเฉพาะการใช้โซเชียลมีเดียอันเนี้ย เรามีสติตั้งใจได้ว่าจะโพสต์อะไรไม่โพสต์อะไรถูกไหม
ครับ
นักการเมืองบางท่านเนี่ยเขาจะโพสต์อะไรมาเนี่ยเขามีคนดู10คนนะ ถ้า10 ต่อ 0โอเคเขาถึงจะโพสต์อะไรแบบนี้
ครับ
คือพูดง่ายๆโพสต์สร้างภาพอ่ะคือเขาจะต้องแบบ คิดปานีตไม่มีรีบโพสต์ไม่มีแสดงอารมณ์โดยเฉพาะเวลาโกรธอะไรเงี้ยเขาจะไม่ทำ นะอันนี้มันสามารถจะควบคุมได้เพราะว่า เราเป็น content creator เราเป็นคน generate สร้างสรรค์คอนเทนต์ต่างๆที่เราจะทำ footprint ออกมาใช่ไหม มันเป็น active footprint ที่เราควบคุมของเราได้ นะแต่ว่า passive footprint เนี่ยมันก็คือร่องรอยข้อมูลที่เราไม่ได้ตั้งใจอ่ะที่จะ leave
อืม
ออนไลน์ไว้เช่นเราไป visit เว็บไซต์แล้วมันก็มีคุกกี้ดักเราว่าเราทำอะไรเราไป search คำใน search engine แล้วมันก็เอาคำ search ของเราไปทำโปรไฟล์อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
หรือว่าเราโพสต์อะไรแล้วมันก็มีคนมาไลค์มาแชร์มาเม้นอะไรตอบไปเรื่อยๆอันนี้เราไม่ได้ตั้งใจทำแต่ว่ามันเกิดจากระบบมันเก็บมันทำของมันขึ้นมาเองแล้วก็มีคนก็มาปฏิสัมพันธ์ แต่ว่ามันก็กลับมาเริ่มจากไอ้ตัว active ก่อน ใช่ไหม
ครับ
นะแต่ว่าถ้าเราแบบระวังมากเลยนะอย่างที่คุณโยพูดเมื่อกี้ว่า ไม่โพสเนี่ยก็ยังไม่รอด
อืม
นะเพราะว่ามันมี passive ด้วย คือมันมีตัวที่ว่าเราไปเข้าเว็บไป search นู่น search นี่ รวมทั้งเดินทางไปนั่นไปนี่ไปช้อปปิ้งไปซื้อของซื้อนั่นซื้อนี่ อันนี้เราไม่ได้ตั้งใจให้ leave สิ่งเหล่านี้ไว้อยู่แล้วถูกไหม
ครับ
แต่ไอกิจกรรมของเราอะ activity เราอะมันก็ถูก collect ไว้ในอินเทอร์เน็ตเพื่อทำ behavior analysis วิเคราะห์พฤติกรรมเราว่าเราชอบอะไรว่าเป็น geo location สินค้าที่เราซื้อเว็บที่เราไป หน้าที่เราเปิดผมยกอย่างอย่างเช่นเว็บไซต์รถยนต์เนี่ย รถทุกยี่ห้อเนี่ยมันมีหลายรุ่นใช่ไหม ถ้าเขาเก็บเนี่ยเขารู้เลยว่ารุ่นไหนได้รับความนิยมมากที่สุด เขาผลิตมาขายหรือว่าคนที่อายุใน range นี้ก็มากดรุ่นนี้คนในอายุ range นั้นไปกดรุ่นนั้นคือมันทำให้เห็นการตลาดได้ด้วย เพราะฉะนั้นไอ้ตัวที่เรา control ไม่ได้คือตัว passive แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยตัว passive เนี่ยมันก็จะมีฟีเจอร์ของ OS ขึ้นมา ก็จะ Android หรือ iOS ว่าให้เราเนี่ยไม่ให้แอปพลิเคชันมา tracking เรา Application Tracking Transparency เป็นฟีเจอร์ของ iOS ใช่ไหมถ้าเราไปปิดตรงนั้นปิดตรงนี้มันก็ตามเราไม่ได้ละพูดง่ายๆเก็บ footprint เราไม่ได้เราก็ยังสร้าง footprint เหมือนเดิมทั้งผู้ใช้เจตนาบันทึกทั้งผู้ใช้ที่ไม่มีเจตนาบันทึกเนี่ย มันก็จะมีฟีเจอร์ใน OS ให้เราเนี่ยไปกรองไปปิดมาให้มันตามเพราะฉะนั้นพฤติกรรมเราร่องรอยเราเนี่ยมันเหมือนกับจะถูกลบไปเหมือนกับเวลาเข้าเว็บแล้วใช้อะไรนะ เบราว์เซอร์ที่มี incognito mode ใช่ไหม
ครับ
ไม่ให้มันเก็บอะไรอย่างเงี้ยคล้ายๆกันแต่ตอนนี้มันลงลึกระดับ operating system เลย เข้าไปใน OS เข้าไปในแอปได้เลยว่า อันไหนเราไม่อยากให้เขามาบันทึกอะไรของเราเราก็ป้องกันได้หรือแม้กระทั่งใช้พวก เบราว์เซอร์หรือพวกเบราว์เซอร์ที่ซ่อน IP อย่างพวก Tor browser หรืออะไรแบบนี้นะหรือบอกให้ Search Engine ไม่ต้องเก็บ Search History เราหรือแม้กระทั่งการปิด GPS อย่างนี้เป็นต้น นะมันจะเห็นว่าร่องรอยดิจิตอลที่ผู้ใช้มีเจตนาบันทึกเนี่ยก็คือเราเองเป็นคนตั้งใจเปิดเผยเอง อันนี้ก็คือมีสตินะแต่ส่วนที่ไม่มีเจตนาบันทึกเนี่ย เราต้องฉลาดรู้ที่จะไปเซตในแอปใน OS ว่าให้มันไปปิดตรงนั้นไปปิดตรงนี้อันนี้ต้องมี skill ละต้องมี Digital Literacy ที่ดีละ ถ้าจะประกอบกันด้วย2เรื่องนี้ได้เนี่ยก็จะลดปัญหาเรื่อง Digital Footprint ไปได้เยอะเลยทีเดียวครับ
อืมคือเราต้องรู้จักความสำคัญว่าต้องจัดการและเราก็ต้องจัดการให้เป็นนะครับก็เหมือนกับเป็น
ใช่แต่ต้องแยกเป็น2เรื่องใช่
อืม ครับ
ของเราเอง เราไม่โพสอะไรที่มันไม่เหมาะสมหรืออะไรที่มันจะย้อนเวลากลับมาที่คุณโยพูดไปเมื่อกี้อันเนี้ยผมว่าชาวบ้านเข้าใจง่าย
ครับ
เราตั้งสติไว้แค่นั้นเองบางคนนี่เล่นเฟซไม่โพสเลยนะคุณโย ไม่โพสเลย
อืม
เขาส่องอย่างเดียวงานเขาไม่เข้าเพราะว่าเขาไม่ต้องมารับผิดชอบไอ้คอนเทนต์ที่เขาเป็นคนสร้างถูกไหมแต่เขาก็ยังเจออีกดอกหนึ่งคือดอกที่เขาไปนู่นไปนี่ทำนั่นทำนี่แล้วเขา login ทิ้งไว้เป็นตัวเขาอันเนี้ยมันก็จะถูกติดตามแกะรอยไปเรื่อยๆซึ่งเขาก็ต้องมี
อืม
skill ในการไปเซตในเบราว์เซอร์ใน OS ในแอปพลิเคชันให้มันตามอะไรเงี้ยอันนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่ง
คือส่องอย่างเดียวก็ไม่รอด
ใช่อย่างเดียวก็ไม่รอดเพราะว่า AI หรือระบบหรือแพลตฟอร์มมันเอาเราอะ มันเก็บข้อมูลเราอันนี้เรื่องมาถึงเรื่อง privacy ด้วย
ครับ
นะมาถึงต้องมีกฎหมาย GDPR ในยุโรปหรือ PDPA ในเมืองไทยเพราะว่าโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มเนี่ย เราเล่นมาเป็น10 ปีเขาเก็บเราหมดเลยนะ ไปแชร์ไปไลค์ไปโพสต์แล้วเราไม่เคยรู้เลยว่าเขาเก็บอะไรเราบ้างใช่ไหมอยู่มาวันหนึ่ง ยุโรปก็มีกฎหมาย GDPR
ครับ
แพลตฟอร์มพวกนี้ก็เลยต้องทำระบบให้เราเนี่ยมี Data Subject Access Right
อืม
Right of Data Subject คือมีสิทธิ์ในการไปขอดูข้อมูลตัวเอง บางคนก็เข้าใจว่าโอ้เขาดีนะเก็บอะไรไว้แล้วถ้าเปิดให้เราไปดูแต่จริงแล้วที่เขาต้องทำเพราะว่ากฎหมายมันบังคับให้ต้องทำถ้าเขาไม่ทำเขาก็ต้องโดนปิดแพลตฟอร์มก็คือทำมาหากินไม่ได้มันไม่ได้แบบเขาอยากทำหรอกผมว่า ถ้าไม่มีกฎหมาย GDPR เนี่ยแพลตฟอร์มต่างๆก็ไม่มีความจำเป็นต้องทำระบบมาให้คนเห็นว่าเขาเอาอะไรไปจากเราบ้างตัวนี้เป็นโอกาสทองของเราที่จะเข้าไปดูอดีตชาติของตัวเองไปดู
อืม
footprint ตัวเองว่า10 กว่าปีที่ผ่านมาเราโดนมันเก็บอะไรไว้บ้างแล้วเรามี right ที่จะเข้าไปลบเข้าไปแก้ได้หมดเลย right of data subject ของเราเนี่ย ทั้ง right to be forgotten นะในการที่ rectify ข้อมูลที่มันเป็น up to date เราทำได้หมดเลย แต่หลายคนไม่รู้ว่ามันมีฟีเจอร์นี้อยู่นะก็อยากจะแนะนำมีทั้ง Apple Google Facebook มีหมดเลย
ครับ
นะอยากให้ใช้เวลาเสาร์อาทิตย์ว่างๆลองเข้าไป access Digital Footprint ตัวเองดูแล้วจะตกใจว่าโอ้โหมันเยอะขนาดนี้เลยเหรอมันเก็บไว้ บางคนนี่โอ้โหหลายเทราไบต์เลย
อืม
ทำมันเก็บไว้ได้ยังไงอ่ะเก็บ Data เราไว้ไป10 ปีอย่างเงี้ย แปลว่าอะไรมันต้องเปลืองทั้ง
อืม
storage เปลือง memory เปลืองเนื้อที่ทำไมอ่ะเพื่ออะไรอ่ะ
อืม
คุณโยนลองเดาที่มันเก็บไว้ทำไมมันว่างมากเลยเหรอหรือว่ามันรวยมากเลยเหรอมันก็ไม่ใช่ใช่ไหม
โอ้ <chuckles> มันต้องหาประโยชน์ได้
มันต้องมีประโยชน์มันต้องหาประโยชน์ได้ใช่ถูกต้อง
ครับ ครับ
ไอ้เนี่ยคือสิ่งที่ความน่ากลัวที่มันอยู่ข้างหลังเราโดย AI โดยระบบ Machine Learning อะไรต่างๆที่มันอยู่ข้างหลังเราที่เราไม่รู้ตัวว่า Footprint เราเนี่ยมีค่านะมีความหมายนะ สามารถเอาไปขายทำเงินได้สามารถทำโฆษณาได้อะไรเงี้ยเป็นต้น
มันน่าเจ็บใจตรงเราเนี่ยไม่ได้เงินนั้นนะฮะ เป็นสิ่งที่เราสร้างขึ้นแต่เราไม่ได้เงินกลับมา
ใช่เจ็บใจกว่านั้นคือเราเป็นคนสร้างขึ้นมาเอง
ครับ
แล้วตังค์เราก็ไม่ได้แถมเราโดนละเมิดความเป็นส่วนตัวด้วย มันเซ็งตรงนี้แหละ
ฮะคือ
แต่ก็ต้องเข้าใจว่าเป็นวิธีการหาเงินของแพลตฟอร์มไม่งั้นเขาจะบริการคุณโยได้ไงใช่ไหมเพราะเราใช้เขาฟรีอยู่นี่ใช่ไหม
อืม ครับ คือถ้าเป็นนักเขียนเป็นนักวาดรูปนักวาดภาพอะไรอย่างนี้นะฮะเราจะตื่นเต้นแล้วก็ตระหนักดีเรื่องของลิขสิทธิ์นะฮะแล้วก็ใครเอาเนื้อหาอะไรของเราไปใช้เนี่ยจะต้องจ่ายค่าลิขสิทธิ์ให้เรานะครับแต่สิ่งที่เราเขียนเข้าไปเราวาดรูปที่เราถ่ายซึ่งมันควรเป็นลิขสิทธิ์เรา เราเอาไปแลกกับสิทธิ์ในการเข้าใช้แพลตฟอร์มนะฮะแล้วตัวเจ้าของเว็บไซต์ต่างๆก็เอาผลงานอันมีลิขสิทธิ์ของเราไปใช้ต่อไปหาประโยชน์ต่อได้เลยโดยที่ไม่ต้องจ่ายอะไรให้เราเลย มันดูย้อนแย้งนะฮะถ้าเราคิดในมุมนี้นะครับว่าทุกอย่างที่เราเขียนคือผลงานอันมีลิขสิทธิ์
ใช่
กลายเป็นว่าเราไม่ได้ค่าลิขสิทธิ์อะไรเลย
อืม ถูกต้อง
ครับ ก็เป็นเรื่องของร่องรอยทางดิจิทัลที่บางทีเราคิดว่ามันเป็นแค่มันก็แค่ชีวิตประจำวันของเรานะครับแต่ว่ากลายเป็นว่าไม่เพียงแต่คนอื่นเอาไปหาประโยชน์ได้โดยไม่ให้ประโยชน์กับเราและยังทำให้เราสูญเสียความเป็นส่วนตัวไปได้ด้วยนะครับโดยเฉพาะถ้าเราไม่ได้จัดการให้ดีทีนี้อาจารย์อยากจะเสริมเรื่องคำแนะนำในการจัดการตัวเราไหมฮะเพราะว่าตอนนี้เราเห็นการใช้ประโยชน์แล้วเราเห็นปลายทางเราเห็นความน่ากลัวของมันนะครับแล้วถ้าเราจะเริ่มต้นจัดการวันนี้อยากจะเริ่มต้นต่อไปยังไงดีฮะ
คือก่อนอื่นเนี่ยเราต้องมีสติก่อน
ครับ
นะแล้วเราต้องเข้าใจไอ้ footprint ให้ดีก่อนว่า มันหาเงินได้มันทำประโยชน์ได้เราไม่ควรตกเป็นเหยื่อที่ว่าคนอื่นเขา make money กันแต่เกิดจากข้อมูลของเราที่เราเป็นผู้สร้างเนี่ยมันก็ไม่แฟร์กับเรานะ
อืม
ถูกไหมแล้วเราก็ยังคงไม่อยากโดนละเมิดสิทธิส่วนบุคคลว่า เขามาล่วงรู้ความคิดและพฤติกรรมเราหมดเลย
ครับ
อย่างที่บอก you are what you post หรือ think before you post เนี่ย นอกจากเขาจะไปทำมาหากินได้แล้วเนี่ย เขายังล่วงรู้ถึงความคิดความอ่านของเราอีกนะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยถ้าเราเข้าใจแล้วว่ามันทำเงินได้มันเกิดขึ้นได้ทุกที่ทุกเวลาแล้วมันอยู่ตลอดไปเนี่ยนะแล้วเราก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปลบตรงๆด้วยนะในคอนเทนต์ที่เราเป็น active content ที่เรา generate ขึ้นมาเนี่ยเราก็ต้องแยกไป2 part คือ part ที่เป็น active กับ part ที่เป็น passive
อืม
ไอตัว active ด้วย footprint เนี่ยง่ายๆเลยก็กลับมาเรื่องเดิม think before you post นะ you are what you post ปลาหมอตายเพราะปากอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ครับ
ก็พยายามโพสต์อย่างมีสติจะไปไลค์จะไปแชร์ก็ไปส่องๆไม่ต้องไปกดไลค์ไปกดแชร์ก็ได้เอาเท่าที่จำเป็นพอไม่ต้องทำมากไม่ต้องทำเยอะมากอะไรประมาณนี้อันนี้มันง่ายสุดละไม่ต้องใช้อะไรเลยไม่ต้องเสียเงินเลย
อืม
ทำตัวเองให้มีสติแล้วก็ระมัดระวังคิดอยู่ตลอดเวลาว่าตอนนี้เรากำลังโดนเก็บ digital footprint อยู่นะเราทำอะไรไปมันจะอยู่ไปตลอดกาลเลยนะถึงแม้เราจะลบแล้วมันก็ไม่ลบอะไรเงี้ยถ้าเราเข้าใจตรงนี้เราจะระวังมากขึ้น บางคนเนี่ยไปโพสต์อะไรหยาบคายหรือว่าแรงพอไปสมัครงานก็กลายเป็นต้นทุนให้ตัวเองไม่ได้รับคัดเลือกเข้าทำงานเพราะว่า เขาดูเฟซเราแล้วเขาไม่เอาเราอะไรเงี้ยเป็นต้นนึกออกไหม
ครับ
ไอ้นี่คือสิ่งที่มันไม่ควรเกิดแต่ว่ามันแก้ได้ฟังแล้วมันแก้ได้ถูกไหม
ครับ
แต่ว่าอะไรที่มันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยเราจะตามเข้าไปลบในเฟซในอะไรของเราเงี้ยมันก็มีเมนูให้เราเข้าไปลบอดีตของเราได้นะโดยเฉพาะโพสที่เป็น
อืม
Public ที่เป็นลูกโลกเนี่ยไปลบทิ้งให้หมดเลย อันนี้มันก็ยังได้ก่อนที่เรื่องมันจะทัวร์ลงงานเข้าอะไรเงี้ยมันก็ทำได้
อืม ครับ
นะแต่ส่วนที่เป็น passive เนี่ยได้ยาก
อืม
เพราะว่าตัวแพลตฟอร์มตัว OS เนี่ย มันเอาจากเราไป แล้วมันมักจะหาทางเอาเราทางใดทางหนึ่งได้ตลอดเวลา เพราะน้อยเราเข้าสมาร์ทโฟนเราก็ต้อง login ละ
ครับ
เราต้องเปิด GPS ละใช่ไหมเราบางบริษัทที่เราไปใช้บริการเขาเนี่ยแพลตฟอร์มเนี่ยถ้าเราไม่ยอมเขานะเขาก็อาจจะไม่ให้เราใช้เลยก็มีบาง service บางทีก็ต้องยอมแลกไปคราวนี้เราก็เดี๋ยวก็ search เดี๋ยวก็ login เดี๋ยวก็ไปนู่นไปนี่ ไอ้พวกนี้มันก็จะถูก generate ขึ้นมาโดยอัตโนมัติก็อย่างที่เราเคยให้ความเห็นไปตอนที่แล้ว ถ้าไปฟังพอดแคสต์ตอนที่แล้วก็คือว่า เรามีทางนึงที่เราจัดการได้คือเราพยายามไม่ login อะไรแช่ไว้นานๆใช่ไหม
ครับ
แต่คิดดูสมาร์ทโฟนเราเนี่ยคุณโยจะอยู่โดยการไม่ login อะไรได้เลยไหม
โหยากนะฮะ
ยากมากเลยใช่ไหมเพราะต้องมีเครื่องเปล่าต้องมีเครื่องเปล่าอีกเครื่องนึงนะแบบ
มันแทบใช้ไม่ได้เลยฮะ
ไม่แสดงตัวตนไม่ identify ตัวเองแล้วเอาไว้ทำนู่นทำนี่ search นู่น search นี่เพื่อป้องกันตัวเองจาก AI จาก filter bubble effect อะไรเงี้ย ซึ่งมันก็ยากมากเพราะนั้นตรงนี้อาจจะต้องลงไปในระดับ operating system ลงไปในระดับ application ว่า ask app not to track แบบคุณไม่ต้องมาตามผมนะผมปิดฟีเจอร์ privacy ผมห้ามเปิดกล้องห้ามเปิดไมค์ ห้ามมาดัก GPS ผมปิด location service อะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องไปจูน fine tuning ในเครื่อง ถึงแม้เราจะ login ไว้เป็นตัวเราก็จริงแต่ว่าไอ้ฟีเจอร์ต่างๆเราปิดหมดละ
ครับ
มันก็ทำให้ footprint เราเนี่ยรั่วน้อยน้อยลงแต่ว่ามันก็ยังรั่วอยู่ดี
อืม
ถ้าเราไม่ไปปฏิสัมพันธ์กับโปรแกรมอะไรที่มันโจรๆนะ
ครับ
เราดิวกับโปรแกรมแอปพลิเคชันที่มัน well-known ระดับโลกที่ชาวบ้านเขาใช้กันแล้วเราถามตัวเองว่าเราจำเป็นต้องใช้แอปตัวนี้ไหมแต่เราใช้เฟซใช้ทวิตเตอร์เนี่ย มันจำเป็นน่ะ ใช่ไหม Gmail อะไรเงี้ยมันจำเป็นแล้วก็ต้องใช้ต่อไปแล้วก็ต้องสูญเสีย privacy footprint ไปบ้าง ก็ทำไง
ครับ
passive footprint เราทำอะไรไม่ได้อยู่แล้ว
อืม
ตรงนี้ก็อยากแนะนำให้เราจะ trade off ว่าจะยอมสูญเสียบ้างไหมเพื่อได้ประโยชน์จากสิ่งเหล่านั้นหรือว่าไม่เอาเลยไม่ยอมเลยก็เลิกใช้ไปเลยเลิกใช้ไม่ไปยุ่งกับแอปมัน uninstall remove ไปมันก็ทำอะไรเราไม่ได้ละแล้วก็ใช้เท่าที่จำเป็นนะแต่จิตพอเพียงคือ ไม่ใช่ไปโหลดแอปสเตย์หมดเลยให้มันมาดูดข้อมูลเราบางแอปมันก็ดูด contact เราไปขายในโปรแกรมประเภทแบบ ใส่เบอร์เรารู้ว่าเราใคร save ชื่อเราไว้ว่าอะไรมันดูด contact เราไปอย่างเงี้ย
ครับ
เพราะนั้นเราก็สามารถจะ manage การใช้แอปการ fine tuning เข้าไปในแอปไปปิดฟีเจอร์ privacy ไปปิดใน OS หรือปิดในแอปได้อันนี้ก็เป็นอีกแนวหนึ่ง นะคงไม่ต้องถึงขนาดแบบเลิกโพสต์เลิกเล่นอะไรเงี้ยไม่คงไม่ถึงขนาดนั้นนะแต่ว่า เราก็เรียกว่า minimize risk แล้วกันลดความเสี่ยงให้มันต่ำที่สุดเราให้เราพึงรู้ไว้ว่ายังไงยังไงก็ต้องโดนอยู่ดี เพียงแต่ว่าโดนมากโดนน้อยแค่นี้เองแล้วก็เรียนรู้ที่จะอยู่กับมันต่อไปอะไรเงี้ย ครับประมาณนี้ครับครับ
อืม ครับ ดังนั้นส่วนสำคัญเลยที่จะเป็นจุดเริ่มต้นเรื่องเลยเนี่ยก็คือสิ่งที่เราคุยกันวันนี้ฮะคือท่านจะต้องรู้ว่า ร่องรอยของท่านมันเกิดขึ้นแล้วเกิดขึ้นทั้งโดยตัวท่านและโดยไม่ใช่ตัวท่านแล้วก็ยังอาจจะถูกนำเอาไปรวบรวมเพื่อหาประโยชน์ได้ด้วยนะฮะแล้วคนที่หาประโยชน์ก็เป็นคนอื่นแต่ทั้งหมดเนี่ยเรามีสิทธิ์ป้องกันได้เราสามารถจะดูแลตัวเองได้นะครับเพียงแค่เรารู้ว่าเราจะยับยั้งหรือเราจะตัดสินใจอย่างไร นะครับถ้าเกิดว่าเราเข้าใจผลสืบเนื่องในระยะยาวของมันอย่างดีแล้วแล้วเราตัดสินใจว่าจะโพสต์แล้วแน่ๆเราก็โพสต์จะสมัครจะลงทะเบียนจะใช้งาน แน่ๆเราถึงจะใช้นะครับแต่ว่าทุกวันนี้ก็มีความซับซ้อนแล้วก็อาจจะต้องมีการจัดการมีการทำความเข้าใจวิธีใช้ต่างๆเนี่ยเพิ่มขึ้นอีกพอสมควรเพื่อที่เราจะสามารถปกป้องร่องรอยทางดิจิทัลของเราได้นะครับแต่ไม่ว่าอย่างไรนะฮะถ้าเกิดว่าเราเริ่มต้นนะครับมันก็จะช่วยปกป้องไม่มากก็น้อยนะฮะอย่างน้อยก็จะมีการปกป้องแน่นอนนะครับแม้ว่าหลายท่านอาจจะเผลอโพสต์ไปแล้วอาจารย์ก็ได้แนะนำว่ามีช่องทางที่จะย้อนกลับไปจัดการได้ในวันที่ยังจัดการได้อยู่นะครับหรือจะไปโหลดเอาออกมาเสร็จแล้วลบทิ้งไปนะครับก็มีวิธีในการจัดการได้หรือแม้แต่จะไปปิดสวิตช์ไม่ให้มันเก็บข้อมูลไว้ก็มีทางจัดการได้นะครับนี่ก็จะเป็นแนวทางที่น่าสนใจและเราควรจะหยิบมาใช้นะครับเพื่อที่เราจะเข้าใจแล้วก็ปกป้องร่องรอยทางดิจิทัลของเรานะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณอาจารย์นะครับที่ให้ความรู้กับเราในเรื่องของร่องรอยทางดิจิทัลเชื่อว่าบทนี้จะเป็นอีกหนึ่งบทนะครับที่จะเสริมภูมิคุ้มกันให้กับทุกท่านที่กำลังรับฟังอยู่ตรงนี้นะครับเพื่อที่ท่านจะสามารถจัดการร่องรอยทางดิจิทัลของตัวเองได้เป็นอย่างดีนะครับขอบคุณอาจารย์นะครับ
ขอบคุณโยครับขอบคุณทุกคนมากครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณผู้ฟังสามารถกดติดตามชัวร์ก่อนแชร์พอดแคสต์ได้ที่ Spotify YouTube Google และ Apple Podcast เพื่อสร้างความรู้เท่าทันไปด้วยกันกับเราศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมท.